น่าจะเคยมีคำกล่าวไว้ว่าเข้าแก๊งไหนตายเรียบ และคนคนนั้นน่าจะเป็นเฮโจของเรานี่เองครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับเรื่องราวการพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงทีมของรีวายทั้ง 4 ทีมนะครับแล้วก็เรื่องราวของทีมแต่ละทีมเนี่ยเขาไปพบเจอกันยังไงแล้วมันจบลงยังไงนะครับใช้คำนี้เพราะว่าผมจะบอกตั้งแต่ต้นเลยว่ารีวายเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ทีมไหนนี่คือตายเรียบต้องให้เห็นว่ารีวายเนี่ยเขาเป็นคนที่สังกัดทีมมามากมายมากที่สุดเลยนะครับในคนนึงนะในเรื่องนะก็คือว่ามี4ทีมนะครับซึ่ง4ทีมนี้เนี่ยเขาก็รู้จักกับรีวายในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็รีวายเนี่ยเข้าไปร่วมทีมร่วมสู้กับพวกเขาเหล่านั้นแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องจากรีวายไปโดยที่ผมบอกได้ก่อนเลยว่ารีวายไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาไม่เสียใจกับการจากไปของพวกพ้องนะครับซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมหลงรักตัวละครตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่มีทั้งความแข็งแกร่งแล้วก็ความอ่อนโยนความรักพวกพ้องของเขานะครับแล้วก็ในความรักพวกพ้องของเขาเนี่ยเขาอาจจะมีมุมที่แสดงออกด้วยความเย็นชาบ้างแต่ว่าพวกคนที่สนิทกับเขาเนี่ยก็จะรู้ว่ารีวายเนี่ยเขาเป็นคนที่รักพรรคพวกมากแค่ไหนนะครับ4ทีมของรีวายมีใครบ้างไปฟังกันเลยครับผมทีมแรกคือฟารันกับอิซาเบลครับอันนี้ก็นับเป็นทีมได้เนาะเพราะว่า2คนนี้เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กของรีวายมันก็ไม่เด็กเนาะมันเป็นเพื่อนที่มาคุ้นเคยกับรีวายแล้วก็สามารถที่จะทำให้รีวายเนี่ยยิ้มได้แล้วก็เปิดใจรับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะครับฟารันกับอิซาเบลเป็นเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างรีวายตอนที่อยู่เมืองใต้ดินแต่ว่าจับพลัดจับผลูครับ3คนเนี่ยต้องไปดำเนินภารกิจที่อยู่บนดินโดยการที่ต้องชิงเอกสารจากเออร์วินมาแล้วก็ฆ่าเออร์วินทิ้งซะนะครับโดยที่การที่จะทำแบบนั้นได้ก็ต้องอาศัยแผนบางอย่างเนาะซึ่งรีวายเนี่ยสรุปให้ได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยห้ามออกไปข้างนอกกำแพงเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปสู้กับไททันถ้าเกิดว่าทั้งสองคนดึงดันที่จะไปเราต้องหาโอกาสหน้าฉันจะไม่ยอมให้พวกนายออกไปเสี่ยงตายเด็ดขาดแต่สุดท้ายแล้วก็พูดโน้มน้าวกันไปโน้มน้าวกันมาจนรีวายยอมให้ทั้งสองคนนี้ไปร่วมต่อสู้นอกกำแพงด้วยนะครับโดยที่ดำเนินการแผนนอกจากชิงตัวเออร์วินเนี่ยนอกกำแพงน่าจะปลอดภัยมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามความเรียบง่ายขนาดนั้นนะครับฟารันกับอิซาเบลถูกไททันวิปริตตัวหนึ่งฆ่าตายต่อหน้าต่อตารีวายครับผมอิซาเบลเนี่ยโดนกัดหัวขาดไปก่อนนะครับส่วนฟารันเนี่ยกำลังโดนกัดขาดครึ่งตัวเลยนะครับพอรีวายมาเห็นเข้าอย่างนี้ปุ๊บเปิด God Mode ฆ่าไททันวิปริตตัวนั้นเลยนะอันนี้ก็เป็นการลาจากกับรีวายครั้งแรกนะครับก็คือถือเป็น การเสียพวกพ้องครั้งแรกของรีวายที่ผมบอกเลยว่าโคตรเศร้านะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่ารีวายเนี่ยเขาเหมือนกับว่าจะร้องไห้ท่ามกลางสายฝนในครั้งนี้ด้วยนะถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่เจ็บปวดมากของรีวายครับผมต่อมานะครับทีมที่2ก็คือทีมที่ประกอบไปด้วยเพตราโอโรโอเอลกุนเทอร์นะครับผม4คนนี้ก็เรียกว่าเป็นหน่วยรีวายก็ได้นะครับเขา4คนนี้ตายในภารกิจการต่อสู้กับไททันหญิงครับผมโดยที่ทั้ง4คนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเขาเก่งมากๆแต่ว่าเขาเนี่ยต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังมากอย่างไททันหญิงเนาะกุนเทอร์เนี่ยไปคนแรกครับผมไปโดยที่โดนไททันหญิงในร่างมนุษย์ก็คือแอนนี่นั่นเองนะตัดคอขาดแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะแล้วพอเหลือ3คนปุ๊บเนี่ยไททันหญิงก็คิดว่าเฮ้ยถ้า3คนเนี่ยกูพอสู้ได้ก็แปลงร่างเลยนะครับพอแอนนี่แปลงร่างเป็นไททันหญิงปุ๊บเนี่ยเพตราโอโรโอแล้วก็เอลเนี่ยเขาบอกให้เอเลนเนี่ยมุ่งหน้าไปที่ส่วนกลางก่อนแล้วเดี๋ยวทั้ง3คนเนี่ยจะต่อสู้กับไททันหญิงเองซึ่งทั้ง3คนนี้ก็ยอมที่จะฆ่าไททันหญิงโดยที่ไม่ให้เหลือเบาะแสอะไรนะครับเพราะว่าไอ้ไททันหญิงเนี่ยมันทำแบบโหดมากนะแล้วทุกคนก็รู้ว่า ไททันหญิงเนี่ยมันฆ่าพวกพ้องไปมากมายแค่ไหนนะครับโดยที่ทั้ง4คนนี้ถูกฆ่าตายโดยที่ไม่มีรีวายอยู่เพราะว่าพอรีวายต้องไปดำเนินภารกิจกับเออร์วินปุ๊บเนี่ยก็ทิ้ง4คนนี้ให้อยู่กับเอเลนนะครับแล้วพอทุกคนตายหมดปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอเลนสู้กับไททันหญิงแล้วก็พ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยรีวายก็ตามมานะโดยที่รีวายเห็นศพของทั้ง4คนนี้นะแล้วพอเห็นศพของทั้ง4คนนี้ปุ๊บเนี่ยรีวายเขาแสดงสีหน้าให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยนะมันมีจิตใจ มันเสียใจเวลาที่เพื่อนพ้องต้องจากไปพอมีอารมณ์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยรีวายเขาก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาอะพยายามไม่แสดงสีหน้าแต่ว่าคนดูอย่างเราคนอ่านอย่างเราเนี่ยรู้เลยว่ารีวายเจ็บปวดมากแค่ไหนกับเพื่อนพ้องของเขาที่ต้องตายจากไปโดยเฉพาะเพตรานะเพราะว่าพอเราจะได้เห็นว่ารีวายพอมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เคลื่อนผ่านไปเห็นศพกุนเทอร์เห็นศพเอลเห็นศพโอโรโอปุ๊บเนี่ยก็ผ่านไปแต่ว่าพอเป็นเพตราเนี่ยตัวเองก็มายืนดูนิ่งนิดนึงนะน่าจะมีความเอ็นดูเป็นพิเศษเนาะสำหรับรีวายกับเพตราอย่างเงี้ยซึ่งรีวายเนี่ยเขาแสดงสีหน้าตรงนี้ให้เราเห็นว่าเจ็บปวดมากเพียงใดที่ต้องสูญเสียพวกพ้องนี้นะครับกระทั่งว่าตอนที่เขาต้องต่อสู้กับไททันหญิงเนี่ยเหมือนเขาก็ได้แสดงแววตาแห่งความโกรธแค้นนะว่ามึงบังอาจทำลูกน้องของกูกูจะต้องจัดการมึงให้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วรีวายก็เลือกที่จะไม่ฆ่าไททันหญิงเพราะว่ามันฆ่าไม่ได้เพราะว่าไททันหญิงเนี่ยเขามีความสามารถในการเปลี่ยนผลึกแก้วใช่ไหมเปลี่ยนต้นคอให้เป็นผลึกแก้วแล้วไม่สามารถฟันร่างจริงที่อยู่ตรงต้นคอได้นะครับรีวายก็เลยแบบเอาเป็นว่ากูขอซัดมึงให้น่วมละกันประมาณนั้นนะครับทีมที่3ทีมที่3นี่ไม่ใช่เป็นทีมของรีวายโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นทีมหน่วยสำรวจที่เพิ่งสร้างมาหมาดๆเลยนะครับก็คือเป็นทหารที่เอาพวกทหารที่เป็นทหารสารวัตรมาร่วมเข้าศึกชิกันชิน่านะครับเพื่อที่ชิงชิกันชิน่าคืนมาตอนนั้นก็คือต้องปะทะกับพวกไททันอสูรไททันเกาะไททันมหึมา ซึ่งพอเป็นทีมพวกนี้ก็คือจะนำทีมหลักเลยโดยเออร์วินนะครับแล้วเออร์วินเนี่ยเขาก็ได้วางแผนต่างๆนานาเพื่อที่จะต่อสู้กับทีมนักรบของชาวมาเลนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นทีมของ พวกทหารมือใหม่ซะเยอะนะรีวายเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยมีความเอ็นดูพวกลูกน้องมือใหม่เหมือนกันขณะที่ว่าตอนไททันอสูรปาหินมาครั้งแรกๆเนี่ยก็รีวายก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะทุกคนแบบหลบเร็วไอ้พวกไททันมันปาหินใส่เราอะไรเงี้ยรีวายก็มีการพูดตรงนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงนี้รีวายก็เป็นคนที่เป็นห่วงลูกน้องเนี่ยผมว่ามองว่าเป็นทีมปุ๊บเนี่ยรีวายก็จะบอกเนี่ยตรงเนี้ยเป็นอะไรที่บ่งบอกได้เลยว่ารีวายนี่คือแบบว่าไม่ยอมให้ลูกน้องตายครับแล้วน่าจะมีฟล็อกด้วยฟล็อกเนี่ยคือแบบไม่ไหวแล้วกลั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 วรีวายก็มาฉุดแบบว่ามึงอยากตายแล้วมึงรีบไปอะไรเงี้ยคือวาจาเนี่ยอาจจะมีความดุดันนิดนึงอาจจะมีความเย็นชาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรีวายก็อดเป็นห่วงลูกน้องไม่ได้นะครับจนถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนตัดสินใจแล้วว่าอ่ะทำตามเออร์วินละกันก็คือเออร์วินเนี่ยเขาก็สั่งการเนาะเหมือนกับบอกให้รีวายจัดการไททันอสูรโดยที่เขาจะเป็นเหยื่อล่อแล้วเขาก็ปลุกใจพวกทหารนะทหารก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เชื่อเออร์วินไปละกันและทุกคนเนี่ยก็บุกเข้าโจมตีไททันอสูรนะครับเรียกว่าบุกเป็นตัวล่อแหละยิงสัญญาณควันเพื่อพรางตาไม่ให้ไททันอสูรรู้ว่ารีวายกำลังแอบเข้าไปใกล้ตัวเนาะโดยที่ตอนนั้นเนี่ยรีวายก็มีการพูดคำคำหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าขอโทษนะพวกนายทุกคนอะไรเงี้ยคือเหมือนกับรีวายเขาก็รู้สึกนะว่าเพื่อนพ้องต้องสละชีวิตเพื่อพวกเขาแล้วก็รีวายก็ต้องทำตรงเนี้ยให้สมกับหน้าที่ของตัวเองนะครับโดยที่เข้าจัดการไททันอสูรนั่นเอง ซึ่งการบุกเข้าโจมตีไททันอสูรเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นผลมากนะพอถึงตัวไททันอสูรปุ๊บเนี่ยไททันอสูรก็ทำอะไรรีวายไม่ได้เลยแล้วรีวายก็จัดการไททันอสูรจนอยู่หมัดนะครับแต่ว่าในขณะที่รีวายกำลังคิดว่าจะเอาไททันอสูรเนี่ยให้ใครสืบทอดพลังเพื่อมีชีวิตรอดต่อไปดีอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คิดถึงหน้าเออร์วินเนาะเพราะว่าเออร์วินเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รีวายอยากให้ฟื้นคืนชีพกลับมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรีวายก็เป็นคนเลือกที่จะให้เออร์วินตายที่นั่นเองนะครับโดยที่ว่าทีมเนี้ยของรีวายเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เรียกว่าอะไรเดียเรียกว่าไม่ใช่ทีมโดยตรงแต่ว่ารีวายก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเนาะว่าแบบว่าพวกพ้องต้องมาตายเพราะเขาต้องกำจัดไททันอสูรนะครับแม้ว่าคำสัญญาที่จะกำจัดไททันอสูรที่รีวายให้กับเออร์วินและสาบานต่อพวกพ้องนะครับว่าเขาจะต้องจัดการกับไททันอสูรให้ได้เลยมันจะกินเวลายาวนานก็ตามแต่ว่ารีวายก็ไม่เคยลืมคำสัญญานี้ครับผม และทีมที่4นะครับเรียกว่าเป็นทีมทหารมือใหม่ไหมที่รีวายก็น่าจะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อภารกิจโดยเฉพาะนะครับภารกิจนั่นคือภารกิจที่ต้องคุมตัวซีกอยู่ในป่าพฤกษายักษ์นะครับต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่จบศึกลิเบริโอแล้วนะครับซีกหักหลังพวกชาวมาเลแต่ว่ารีวายไม่เคยไว้ใจซีกครับเขาก็พาซีกเข้ามาอยู่ในป่าพฤกษายักษ์เนี่ยเนาะเพื่อที่จะให้ซีกเนี่ยนั่งอยู่เงียบไม่ให้ไปสัมผัสตัวกับเอเลนสุ่ม4สุ่ม5แล้วก็รีวายเขาได้สั่งทหาร30นายว่าให้คุมตัวซีกอย่างเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าซีกแปลงร่างเป็นไททันอสูรปุ๊บเนี่ยทหาร30นายลุมเล่นงานซีกซีกไม่รอดแน่นอนนะครับซีกเนี่ยเขาก็เลยซ้อนแผนด้วยการที่เอาน้ำไขสันหลังของตัวเองใส่เข้าไปในไวน์แล้วก็ให้พวกทหารที่เป็นลูกน้องของรีวายเนี่ยเขาได้ดื่มไวน์นะครับพอมั่นใจว่าทหารทุกคนดื่มไวน์เข้าไปหมดแล้วปุ๊บเนี่ยก็ จุดชนวนนะครับในการที่จะเปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นไททันเรียกว่าทหาร30นายของรีวายก็กลายเป็นไททันกันในพริบตานะครับแล้วก็รีวายก็ตกใจมากว่ามึงหลอกกูเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดสำหรับรีวายครั้งหนึ่งที่ไม่สามารถปกป้องลูกน้องได้นะครับแล้วหนำซ้ำต้องมาฆ่าลูกน้องด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซีก็มีการพูดดูแคลนรีวายไว้ว่าคนอย่างนายเนี่ยที่มันคิดถึงลูกน้องมากมายขนาดนี้คงไม่กล้าทำลูกน้องแม้ว่าลูกน้องมันจะกลายเป็นไททันไปแล้วก็ตามสินะหัวหน้าอะไรเงี้ยพอซีพูดดูถูกรีวายไว้อย่างงี้ปุ๊บเนี่ยรีวายก็เหมือนกับเตรียมใจแล้วอะไหนๆก็ไหนๆขอฆ่าลูกพวกมึงให้พวกมึงตายอย่างสงบแล้วกันเพราะว่ามันมีฉากที่ รีวายเนี่ยยังมองย้อนว่าไอ้พวกเนี้ยมันเคยเป็นคนมาก่อนเคยเป็นลูกน้องเรามาก่อนเนาะแต่ว่า ตอนเนี้ยที่มันกลายเป็นปีศาจไปแล้วฉันต้องปลดปล่อยพวกนายนะครับรีวายก็ตัดสินใจที่จะฆ่าทุกคนเพื่อที่จะปลดปล่อยทุกคนแล้วก็ตามไปเล่นงานซิกอย่างสาสมเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่เรียก ไม่ถึงกับเรียกน้ำตานะแต่ว่าเรียกความเจ็บปวดได้มากเลยทีเดียวนะครับก็คือซิกเนี่ย ทำแสบมากกับรีวายเนาะแล้วก็รีวายก็ยังพูดในกระทั่งตอนที่จะทรมานซีกเลยบอกว่าแกเนี่ยเหยียบย่ำชีวิตของลูกน้องฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันต้องทำกับแกอย่างสาสมอะไรเงี้ยก็มีการพูดแบบว่าเหน็บแนมซีกตามสไตล์ของรีวายนั่นแหละนะครับก็ถือว่าทั้ง4ทีมนี้เป็นทีมของรีวายที่อาจจะมีทางการบ้างแล้วก็ไม่ทางการบ้างนะครับก็เล่าให้ฟังว่ารีวายเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่แก๊งไหนเนี่ยมันก็เหมือนนำภัยพิบัติมาสู่ทีมทีมนั้นได้เลยหรือเปล่า <laughs> นี่ก็จะพูดอย่างนั้นก็โหดร้ายกับเฮโจมากเกินไปเนาะเพราะว่าเรื่องของ Attack on Titan เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีความ dark อยู่แล้วพร้อมจะตายกันได้ทุกเมื่อเลยอะไรเงี้ยเนาะรีวายก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจะเผชิญกับความสูญเสียเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยนะครับก็มี4ทีมนี้เนาะที่ผมเล่าไปอาจจะมีทีมเล็กๆน้อยๆบ้างเนี่ยที่ไม่เอามาพูดถึงนะครับก็เป็นทีมที่อาจจะผมมองว่าอาจจะไม่ได้มี Impact เท่ากับ4ทีมที่ผมเอามาเล่านะครับว่า4ทีมเนี้ยตายยกทีมกันหมดเลยจริงๆนะครับก็มีความคิดเห็นยังไงกับทีมของรีวายในแต่ละทีมหรืออยากจะเสริมเนื้อหาส่วนไหนก็สามารถเข้ามาพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ